นานล้มเลย ลุกขึ้นลุกขึ้น ไม่เป็นไรลูกลุกขึ้นลุกขึ้น วิ่งเบาๆวิ่งเบาๆเดี๋ยววิ่งแรง เข็นไม่ไหนอ่ะ เข็นเบาๆเข็นเบาๆระวังล้มค่อยๆเดิน ให้ปลาเล่นเหรอ <laughs> ทำไมต้องทำหัวอย่างนั้นด้วยทำหัวอย่างกับไก่ มาแล้ว เอ้ยลุกขึ้นมาสกปรกลูก ลุกขึ้นมาสกปรก ใครปูเสือให้นั่งน่ะ ฮะ โอ้โห ลุกขึ้นมา ใครปูเสือให้นั่งเนี่ย แม่ดูมัน
เออวินเทอร์มันเปื้อน
ลุกขึ้นมา อย่างอีก
แล้วโยมเข้าไปแล้วเข้าไปโน่นนี่ไปบ้านแม่เขานะอยู่4 วันเนี่ย เมื่อ53 นาทีโพสต์ของน้องโจ้
เอาไปแล้วไปแล้ว ค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งเดี๋ยวล้ม ค่อยๆวิ่งลูก เดี๋ยวล้มแบบเมื่อกี้นะ เอา เอาคึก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  คึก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  คึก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  เดี๋ยวเต้นอะไรให้อาม่าดู
กินน้ำอ่ะ หมดแล้วลูกหมดแล้วนี่ของหนูหมดแล้วหนูกินหมดแล้วไม่เอาให้หนูหนูกินหมดแล้วนะ หมดแล้ว
อ๋อทิ้งยาเหรอ อ๋อเอาไปทิ้งยา <laughs> จ๊ะเอ๋ อาจ๊ะเอ๋ <laughs> ไปละ4 นาทีละ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายยังไง บ๊ายบายยังไง ไปละ เออเออ